อ่ะนี่คือเม็ดอะรางที่เราขลิบไว้เมื่อวานนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้หนึ่งคืนก็จะบวมขึ้นมาอย่างนี้ ทีนี้เราก็เอามาเรียงลงไปในทรายได้แล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ อันนี้ไม่ใช่นะคะ <laughs> เอเลี่ยน พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เราก็เรียงลงไปได้เลยค่ะ เรียงลงไปให้ประมาณห่าง ประมาณเท่าหนึ่งของตัวเมล็ดนะคะ เรียงไปอย่างนี้เลยค่ะ อะรางนะคะ เป็นเมล็ดประเภทที่เอ่อหยิบจับได้ แต่ว่า เปลือกมีความแข็งนิดนึง ก็เลยต้องแช่น้ำก่อนหนึ่งคืน ไอ้ตรงไหนที่มันดูไม่สมบูรณ์ก็ก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะคะ อืม นี่เป็นอันที่เราแช่น้ำไว้เมื่อคืนนะคะ นี่เยอะแยะเลยเห็นไหม กระถางนึงเนี่ยก็ได้เยอะอยู่นะคะ แค่นี้ค่ะ เรียงไปธรรมดาธรรมดา อุ๊ เท่านี้เอง ง่าย
ไม่ต้องกบเลยเหรอครับ
กลบค่ะ พูดผิดค่ะ ยังไม่เท่านี้ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เรียงไปด้วยความสวยงาม อ่ะ เรียงไปหลายๆแถวเลยนะคะ เว้นระยะให้เขางอกก็พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องย้ายชำอยู่ดี อืม เอาจริงๆ ถ้าพอเสร็จปุ๊บนะคะ ก็เอาทรายมากลบ ทรายมาโรยกลบ ไม่ต้องเยอะนะคะ กลบให้พอพอปิดก็พอนะคะ แล้วก็รดน้ำ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว มี special effect <laughs> ดีมากตากล้อง อ่า อย่างนี้ค่ะ ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเรียงให้หมด ไกลมาก <laughs> เดี๋ยวเราจะเรียงให้หมดค่ะ ลองลองทำดูนะคะ แค่นี้แหละ จบค่ะ